โอเคครับกลับมาเจอกันต่อนะครับ โอเค เฮ้ยได้ผลได้ผลต่อไปก็ ชาร์จครับชาร์จ เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว มันแพ้อะไรวะมันแพ้ spark นะครับพวก สัตว์ซะหน่อย นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่มันอะไรวะเนี่ย นานทั้งฉากเลยนะครับ โอ้ god What the hell เฮ้ย สายฟ้าใช้ไม่ได้ผล โอ้ โห โหดมาก โหดมาก สู้มันโอ้โห นี่กะใจคอจะให้สู้อย่างนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้ อื้อหือ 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 โอ้โห นี่ขนาดไปกรอตัวนะเนี่ย พลังก็เยอะขนาดนี้แล้ว โอ้โห เหนื่อยพะยะค่ะ แล้วสายฟ้าก็ใช้ไม่ได้ ซึ้งเลยค่ะ เฮ้ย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  เฮ้ยจับทางไม่ถูก เฮ้ย โอ้แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วครับ เนี่ย มาอยู่นั่นอยู่ตรงนั้นไม่ลูก แอะ โอ้โหนี่ โอ้ จะสู้มันยังไงวะเนี่ย สายฟ้าก็ใช้ไม่ได้
เออแต่เงี้ยแล้วต้องเดียวพอแล้ว เฮ้ย เออข้างบนข้างบนดีชอบ เออ โอ้ เดี๋ยวมันยากมากอันนี้ทำไงมันดีเนี่ย โอ้เครียด โอ้ ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย เอ้ยขึ้นมาไป ลงมาข้างบนเนี่ย กะไม่ถูกเลยจะไปไหนต่อจะใช้ทางอีนี้ไหมเนี่ย โอ้ยดีนะที่มันหยุดเฮ้ย โอ้หยุดเถอะทำไม มันไม่ใช่ทำไมมันเป็นตัวตุ่น จำไว้ว่าถังขีดต้องคิวละเดี๋ยวนะเฮ้ยถังตั้งแต่ไหนถังอะพอไหวพอไหว โอ้แอบเครียดนะเนี่ย คือถ้าอย่างนี้ก่อนนี่แบบบ้าไปเลยนะครับ เอาวะ ไปพอแล้ว เฮ้ยพอแล้ว โอ้ย พอแล้ว ตายยอมแพ้เถอะ ขนาดไม่รอดอะ เอ้ย
ยอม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 ทางนี้ตานี้ยอมจริง ไอตาเมื่อกี้อะที่ลดไปครึ่งแถวไอครึ่งหลอดเนี่ยน่าจะทิว เสียดายเสียดาย อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยพอได้แล้วมั้ง อ่าอ่า อ่าอ่าตอนนี้ถ้าได้ทีฮิวเลยนะ เฮ้ยตอนนี้ได้ทีฮิวจริงๆอะ เฮ้ย เฮ้ยผิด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  อ่าอ่าโอเคโอเคโอเค โห หิวแล้วเว้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่งามมั้งงี้เฮ้ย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  เฮ้ย เครียด
อยู่ๆมันก็ใช้ท่าแบบ ไม่ได้พูดไงดีครับ พอแล้ว ทำยอม เล่นมาเดี๋ยวไปแล้ว
<sighs> ตอนนี้จะโอ้โหจะอีกนานไหมเนี่ย เดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย นึกว่าจะเจอปักกินแล้วนะเนี่ย โอ้ ใช้ดีไหม เอานะ ขำๆนะ พอติงเรื่องมันไม่ดีแน่ๆตาเนี่ย ไม่น่าใช้เลย โอ้โห เฮ้ยชนะด้วยว่ะ นี่ได้ใช้ โอ้ย โอ้ยเครียด ด่านนี้เรียกเครียดเหลือเกิน เดี๋ยวด่านสุดท้ายแล้วเซฟด่วน โอเคครับขอบคุณมากที่รับชมนะครับ ผมดูลาไปก่อนสวัสดีครับเหนื่อยมากเลย